สวัสดีครับ กับคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ คิดฮอดคิดถึงเด้อนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่ห่างหาย โดนเติบครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีเวลาได้ถ่ายอัน คลิปยาว ก็มัวแต่เฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าคลิปสั้นนั่นมันพอได้อยู่ดอกนิดๆหน่อยๆคำหนึ่งสองคำสามคำมันได้อยู่ ถ่ายลงเพจเรื่อยๆแหละครับ ขอโทษขออภัย FC ที่ ผู้ที่คอยสนับสนุนผู้ที่คอยติดตามนำเบิ่ง คอยกดไลค์กดแชร์ ผมห่างหายก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ว่าช่วงเปิดฤดูกาลแล้วนี่ก็สิพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดแหละครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ผมเฮ็ดงานอยู่อัน แถวเขตอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาครับ อยู่กับรถแมคโครนี่แหละ ตอนนี้ผมมาลอกคลองให้เพิ่นครับเป็นงานของทหาร เป็น โครงการของหน่วยทหารพัฒนานะครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ย ผมก็ยาวกว่าฮอดบ่ได้ตัดพี่น้องเอ้ย ขุดตักแมคโครอยู่เขต บ้านหนองโดน บ้านตุมหวาน มันเป็นเขตรอยต่อ ของอำเภอชุมพวงกับลำปลายมาศครับพี่น้อง ทำไปเฮ็ดไปครับคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่านั่นล่ะ จั่งใดก็ อย่าลืมติดตามคือเก่าเด้อกดไลค์กดแชร์กันคือเก่า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ซื่อๆบ่เป็น ทำอะไรได้ผมก็ทำ จากแต่ก่อนแต่กี้นี่ยามพักฤดูกาลผมก็ได้อยู่บ้าน3 เดือนก็อยู่3 เดือนนั่นล่ะบ่ได้ไปไส แต่ทุกวันนี้อยู่ไม่ได้ละ ตั้งแต่มีหนี้มีสินมานี่แหละครับ พักวงปุ๊บผมก็หาแมคโครขับเลย มันก็ พอมีรายได้จุนเจือครอบครัวครับ เป็นงานที่ รายได้บ่ขี้เหร่ขี้ร้าย นี่แหละครับลอกคลองนี่ล่ะ ปรับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ก็อยู่กันสองคันแหละครับ แต่ว่ามื้อนี้ไอ้น้องอีกคนหนึ่งบ่ทันได้มาฮอดอยู่ผมก็เลยเฮ็ดงานก่อน ก็นับจากนี้ไปก็สิพยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มันบ่มีอิหยังที่จะดึงดูดเนาะ คันพี่น้องสิมานั่งเบิ่งผมตักดินอยู่จั่งซี้พี่น้องก็สิเบื่อหน่าย ก็เลยว่าจักสิถ่ายอิหยังให้เพิ่นเบิ่งซะเดะ ความว่านี่ ผมบ่ได้ขี้คร้านถ่ายครับ แต่ว่าถ่ายแล้วมันก็มีแต่อันเก่าๆอันเดิมๆอะ ย้านพี่น้องเบื่อหน่าย ขุดไปแต่งไปครับพี่น้อง ขุดไปก็แต่งไป ให้มันแล้วมันจบไปเลยทีเดียว หลังคันเดียวขึ้นเกียร์ ตอนขุดแล้วแล้ว มีหลายบริษัทอยู่ครับที่ว่าเข้ามาขุดอยู่นี่ ก็แบ่งๆกันเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะ หลายหลายเถ้าแก่อยู่ว่าเถาะไป พี่น้องก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ สุผู้สุคนครับ รักและคิดถึงทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เป็น FC หรือบ่ FC ก็แล้วแต่ ผ่านไปผ่านมาเจอช่องของคำมอดลำเพลิน Official ก็อย่าลืมแวะเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้อีกคันหนึ่งจอดอยู่พุ่นครับ คนขับบ่ทันได้มา ขุดไปก็แต่งทางไปเรื่อย ให้รถแมคโครมันได้เฮ็ดงานสะดวก พอขุดไปได้อีกจัก100กว่าเมตรนี่แหละก็สิเปล่งน้ำทางเหนือให้มันลงมาอยู่ในที่ขุดแล้วนี่ครับพี่น้องนี่ ก็คงจะ โอ้น้ำหลาย น้ำหลายคัก เพิ่นก็เน้นถนนครับ เน้นถนนเฮ็ดประโยชน์ เพราะว่าอยู่นี่นั่นทางเข้ายากยาก พักวงก็บ่ได้อยู่บ้านดอกพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคือจั่งเห็นนี่ล่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้บ่ทำก็บ่เสร็จคือว่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ชะตามันลิขิตให้มาจั่งซี้ก็ต้องไปจั่งซี้ล่ะ ไคแน่แต่ว่าผมนี่เป็นได้ทั้งศิลปิน ศิลปะการแสดงนะครับ แล้วก็เป็นได้ แม้กระทั่งงานขับรถแบ็คโฮก็เป็นงานที่ถนัด แล้วก็เป็นงานที่สร้างรายได้ให้พอสมควรนะครับ มันก็ถือว่ามากพุ้นล่ะครับพี่น้องครับเนาะ เทียบเท่ากับข้าราชการก็ แต่ข้าราชการเพิ่นก็ทำงานอยู่ในสำนักงานเพิ่นต่างๆ แต่ว่าของผมนี่ก็จะอยู่นำดินนำหญ้านำดินไป นำท้องไร่ท้องนา นำป่านำโคกไปซั้นล่ะพี่น้องนะครับ แต่ว่ารายได้ก็ไม่ธรรมดานะครับ งานขับรถนี่เป็นงานที่รายได้สมมาพาควร คันบ่กินบ่เที่ยวนี่พี่น้องเอ้ย เก็บเงินได้ เอาง่ายๆ เฉลี่ยได้ ผมได้มื้อละพัน ขับรถแบบ เอาแบบมีประสบการณ์นะ วันละพันนี่ครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามนำเบิ่งคำมอดคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ จากนี้ไปผมจะพยายามถ่ายคลิปให้ได้หลายๆ ครับพี่น้องครับ อ่ะ คลิปนี้สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำหรับคำมอด พรคุณเดชครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ เดี๋ยวปีนี้นะครับ ผมไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะ สาวน้อยหนึ่งนี่ก็คือ มีผู้ใดแน่ล่ะ ผมก็จำบ่ได้ แต่ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่คือผมไปอยู่หั่น ไปเล่นตลกจักสิสนุกส่ำใดดอกพี่น้องเอ้ย ผมยังบ่เห็นคนที่จะเล่นนำผมเลย เอา จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ ยังยืนหยัด แล้วอยู่เคียงข้างบอสโจ สาวนุช ป๋าอำนาจ แม่สุภาพนะครับ กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ปีนี้ครับ สวัสดีครับ